ไส้มะพร้าวมาแบบเต็มๆเลย สวัสดีครับทุกท่านครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัด อำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ นี่เป็นบริเวณของตลาดนัดอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ ตลาดนัดอำเภอไพรบึงก็จะลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ อย่างเช่นวันที่ 10 20 แล้วก็ 30 อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 นะครับ ผมมาเจอ ร้านขายขนมซึ่งเป็นขนมท้องถิ่นนะครับของ ชาวบ้านที่อำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket ชื่อว่าขนมโกรดนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันนี่ครับขาวๆนี่นะครับ ขนมโกรด มาแล้วขนมโกรดนี่เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะครับ พูดอีกทีหนึ่งหน่อยครับ ขนมโกรดบ่ อันนี้ทำจากอะไรครับเนี่ย แป้งแล้วมีมะพร้าวด้วยใช่ไหมใส่มะพร้าวด้วยใช่ไหม อันนี้คุณแม่ทำเองไหมครับเนี่ย ขายอันละกี่บาทครับคุณยาย อันละ20เนาะ มันเป็นยังไงรสชาติมันอร่อยดีไหม อร่อยเลยแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ คุณยายว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะ ไหนอันนี้นี่กินได้เลยใช่ไหม เอามาอันหนึงผมจะกินเลย โอ้นี่ขนมชื่อมัน ชื่อว่าขนมโกรดเหรอครับ คุณยายมาดึงมาเลย ดึงมา นี่ใช่ไหม อันนี้ขนมโกรดนะครับ โกรดหรือโกรยนะ นี่นะครับ ขนมโกรดหรือว่าขนมโบราณมันว่านะครับ อยู่ที่อำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ พี่น้องเอาเดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งเด้อบาเนี่ยรสชาติเพิ่นสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาลองซีมกันครับนี่ครับ หน้าตาของขนมโกรด ทำจากแป้งแล้วก็มะพร้าวบ่ อ้าวมาแล้วขนมโบราณบ้านไพรบึง เดี๋ยวเรามาชิมกัน มันมีไส้มะพร้าวนะครับ อร่อยดีครับ ไส้มะพร้าวมาแบบเต็มๆเลย นี่นะครับ หน้าตาของขนมโกรดก็จะเป็นแบบนี้ขนมโบราณ ของชาวอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ คุณยายทำเองเลยไหมครับเนี่ย
ทำเอง
โอ้ยังทำอยู่เนาะทุกวันนี้ ดูมะพร้าวนะครับไส้มะพร้าวเต็มๆเลย คุณยายอยู่บ้านอะไรของไพรบึงครับ
บ้านที่ควย บ้านผม
นี่ครับขนมโกรด อร่อยมากๆนะครับ คุณยายมาขายทุกนัดเลยไหม คุณยายจะมาขายทุกวันที่10 20 30ใช่ไหม เอา ก็มาอุดหนุนคุณยายได้ทำเองขายเองเลยเนาะ คุณผู้ชมอร่อยนะครับคุณผู้ชม ตลาดนัดอำเภอไพรบึง นี่นะครับ เอา ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ